เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันครบรอบ สาม ปีที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ สมาชิกต่างก็มาโพสต์ถึงความทรงจำดีๆ แล้วการที่พรรคใหม่คือพรรคก้าวไกลเนี่ยได้เติบโตนะครับ ได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ได้เติบโตอย่างที่คนที่ยุบพรรคเราไม่คาดคิดเลยนะครับ แต่ก็ ดันมาเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าไม่ควรจะเกิดเลยนะครับ คือตอนกลางคืนเนี่ยคุณพิธาก็คงจะอัดอั้นนะครับ คุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลคงจะอัดอั้นตันใจมาก ก็โพสต์ด่า โพสต์ต่อว่าอาจารย์ปิยบุตรอย่างรุนแรงใน เฟซบุ๊ก เลยนะครับ หาว่าอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยมือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ย คุณพิธานำทีมมาพยายามจะทำผลงานสร้างผลงานอย่างดีในพรรคฝ่ายค้าน สื่อมวลชนก็ชื่นชม มีการเดินสายทั่วประเทศเพื่อไปรับฟังปัญหา แล้วก็เอามาทำเป็นนโยบาย มีการ ออกปราศัยเดินทางเกือบ ห้าหมื่น ไมล์ ห้าหมื่น กิโลนะครับ แต่คุณปิยบุตรก็คอยมาโพสต์ต่อว่าพรรค ทำให้เกิดการดิสเครดิตพรรค ทำให้ประชาชนไม่เชื่อถือ ซึ่งสร้างปัญหาให้กับความ ความแตกแยกของก้าวไกลเนี่ย ผมในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ปิยบุตร ในฐานะที่เป็น สมาชิก และก็ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล ผมก็อยู่ตรงกลางก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้เลยนะครับ เพราะมันจะเป็นเป็นการสร้างความแตกแยกให้กับก้าวไกลจริงๆ ตรงนี้เนี่ย อาจารย์ปิยบุตรก็มาตอบโต้นะครับว่า คุณพิธาพูดไม่จริง อาจารย์ปิยบุตรไม่ใช่มือไม่พายเอาเท้าราน้ำนะครับ ไม่ใช่เป็นคนถ่วง แต่อาจารย์ปิยบุตรเนี่ยต้องการเห็นพรรคก้าวไกลเติบโตไปในทางที่ดี แล้วก็จะแฉคุณพิธาด้วย อันนี้จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ ถ้าเกิดมีการแฉกันจริงๆ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าข้างในจริงๆแล้วมีปัญหาอะไรกันนะครับ เพราะว่าผู้บริหารก็จะอยู่ แต่ละพรรคเขาอยู่คนละส่วนนะครับ พรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบไป แล้วก็พรรคก้าวไกลที่เติบโตขึ้นมานะครับ จากพรรคอนาคตใหม่ จริงๆแล้วก็เป็นผู้บริหารพรรคเก่ากับพรรคใหม่ที่ ไม่ลงรอยกัน ก็ควรจะไปเจรจากันข้างหลังนะครับ ไม่ควรมาโหยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ใครอยากจะอ่านเต็มๆก็ไปอ่านที่คุณพิธาได้เลยนะครับ เฟซบุ๊ก ที่ผมลงไว้ตรงนั้น นะครับ